เนาะบัดนี้ ป้าตัวสองกระตาพุ่นตัวนี้ไหมเอามายับเข้ามายับเข้ามาบัดนี้ บ่ยับมาบ่ได้โอ้ลูกหลานคือหลายหลานข่อยเขาบ่เห็นแต่คนบ่มานอนหลับเบิดแล้ว <laughs> โอ้ยเนาะ เอามีพิธีการหยังว่าเจ้าภาพนี่ ว่าเจ้าภาพ เจ้าภาพ ว่าเปลี่ยนมานะ <laughs> เอายับมายับมาพี่น้องมารับป่วยท่านน้ำเจ้าภาพน้ำ ดึกหอดบ่ล่ะดึกบ่หอดแท้มาเนี่ย โอ้ผู้ใดสิได้แบ่ง500เนาะบัดนี้ทั้งงากนาคก็ขึ้นมาน้ำนะครับ แบ่งร้อยก็มี แบ่ง500โอ้ เอาให้นาคเป็นผู้ป่วย เอากลับใหญ่ๆโยนขึ้นมาข้างหลังนะเป็นเด้อทำท่าสิโยนไปข้างหน้าก็โยนเหลียหลังต้นตัวเนาะ <laughs> เออนั่นโอ้ทางหลังก็เก็บน้ำกัน ป้าทุบาทนี่ เอายับเข้ามาได้พี่น้องเด้อนะครับ เอาดึกไปไกลๆวันย่างให้ทั่วก็ได้เด้อ ป้าตัวขึ้นไหล <laughs> เอาหมู่ไหนมันเหลือขึ้นมา เหลือหลังมาเรื่อยๆเนาะ <laughs> เอาเพิ่นเฮ็ดบุญเท่ากับเพิ่น แจกบุญแจกท่านมาร่วมบุญนะเพิ่นเท่ากับได้บุญนะเพิ่นเนาะเอายับกับมาพี่น้องก็นั่งอยู่ซื่อๆ เอาบัดนี้ตั้งเวทีพ่อหลักกันยางไปหาพี่หาน้องก็ได้เด้อกันว่าได้เด้อแขนแต่บ่อยู่ข้างหน้ากันลงเวทีไปพูดยางหาพี่หาน้องไปพูดก็ได้บัดนี้ นะครับเอาให้ร้านน้อยน้ำแน่นน่ะ นั่นจังว่าได้เป็นยากน้ำมู เอาพูดยางไปพูดน้ำบาดนี่ทั้งพี่น้องอยู่อ้อมนอกน้ำเนี่ยบ่มีถุงที่ใส่แล้วท่าน <laughs> โอ้ไงเหรอตัวบาดนี้ อ่ะ คือพ่อไปงานบวชมหาชนะชัยปีนั้นกั้งห่มแดดๆเนาะก็จะป่วยท่านจะของหงายโงห่มขึ้นโอ้ยอยู่ทางเอา <laughs> ของงุ้มห่มลงอ่ะหงายห่มขึ้นอยู่ทางเอา ได้เปรียบมู่ว่าท่านนะวะ <laughs> อันบ้านเฮาบ้านบ่ยากดอกพ่อ <laughs> บ้านง่ายๆจังได้ก็ได้ เอาเมื่อแล้วบาดนี้มอบหน้าที่หมอลำตอนสดๆให้หมอลำอาจารย์สมานน้อยนกเขาขันอาจารย์แจ่มนภาเพชรพลานชัยครับ
โอ้ครับ <laughs> อาวานบัดที่นี่เฮา
อาเสละอาจารย์คอยไปใส่ละ เออได้ซ้ำนี่ก็ดีแล้วล่ะแม่ได้แบ่งร้อยก็แบ่ง50แล้วแม่ละเจ้า อาจารย์เที่ยวเขาอยู่ใส่มาท่ะแม่
เจ้าบ่ฉลาดแม่เฒ่า เจ้าต้องเอาโฮมมาเพิ่นว่าหงายโฮมขึ้นจับจอมมันหงายงมโฮมขึ้น โอ้ได้ซ้ำนี่ก็ได้แล้วขวดหนึงว่าจันแล้วอ่ะ
100 200ก็ถือว่าโชคดีแล้ว อาจารย์เที่ยวเฮากันมาบ้านนี้ ขอบคุณเด้อทางเจ้าภาพมาโปรยท่านขอให้ได้บุญได้กุศลจังน้อยแจ่มนภาจึงสวยพรให้ทางเจ้าภาพนะคะตอนนี้ก็ล่ำ เป็นการบุญจักน้อยนะคะเพราะเป็นคติเตือนใจจักน้อยจะฟังล่ำเพลินบ่ว่าสิเป็นสาวติ๋มยิ้มบ่หวานนะคะ ว่าจะไหนก่อน ค่ะไอ ทางเจ้าภาพนะคะ สิให้แจ่มนภาเอิญวิญญาณมารับเอากองบุญบ่คะ อีเมฟนะคะเตรียมพระเข่าไว้เด้อพ่อเด้อเตรียมพระเข่าไว้แจ่มนภาสิเอิญเอาดวงวิญญาณมารับเอากองบุญนะคะแต่ว่าก่อนสิเอิญวิญญาณอีแม่บัวเฮา ล่ำการบุญจังหน่อยนะคะ ว่าการบวชจัดมื้อนี้บ่แม่นว่าสิจัดได้ง่ายๆบวชมีหลายบวชบวชจังนึงบวชรับบวชล่อง บวชคล้องประเพณีบวชหนีสงสารบวชผานเขาสุขบวชสนุกสนานสนโตพี่น้อง แต่จังว่ามื้อนี้เจ้าภาพเพิ่นบ่เป็นจังสั้น เพิ่นตัดกิเลสตายค่ายกิเลสออกบวชเพื่อต่อบุญแทนคุณพ่อแม่อานิสงส์เพื่อแพ้ไปหาญาติผู้ตาย สิเป็นตาเป็นยายทางปาลาโลกถือว่าเจ้านั้นมีโชคจะได้เกิดเป็นชาย พ่อแม่ได้มันหมายกองบุญพุนใส่ประเพณีพ่อใหญ่ผู้ยาผ้าเพียน เกิดเป็นลูกผู้ชายจะต้องบวชต้องเรียนศีลธรรมจำทองไปน้ำหีดน้ำปองน้ำทางน้ำเปิง พ่ออายุได้ถึง20 ปีบ่ขาดพ่อแม่เปล่าประกาศญาติมิตรสหายเล่าสิบวชลูกไส้เสริมบุญคุณต่อ การบวชนี่นอพอตามพุทธบัญญัติเพิ่นมีข้อจำกัดวินัยยาขามคุณสมบัติเพิ่นห้ามทั้ง8ประการ ทั้งอุปสาจารย์กฎสังฆานัดก่อนสิบวชขอวัดเรียนรู้ศึกษาก่อนสิบรรพชาต้องไปเค้นเป็นนาคคำว่านาคดิบ่แม่คำว่านาคแปลตามคำนาคศัพท์พระผู้มีพระภาคเจ้าตนศาสดาเพิ่นแปลคำบอกมาว่าบ่ทำบาปคำว่านาคจึงตราบเท่าปัจจุบันมือนี่มือสำคัญเฮาสิบวชนาคสินำเอาวิบากเป็นผู้ทรงศีลตัดกิเลสบนทินในใจให้ใสสอง ไปน้ำหีดน้ำปองน้ำทางไปน้ำหีดน้ำปองห้องศาสดาร่วมพี่น้องวงศาเอาอาพ่อแม่ผ้ากันขนกันแก่นี่เสือศาสตร์อาจหมอนมีทั้งผ้าจีวรมีทั้งหมูผ้าพาดมีทั้งไตรและบาทประคตสบงตราบัดทั้งถงขันทีน้ำเต่ามีทั้งไม้ขันเท่าเครื่องบริขารเจตนาทำทานในใจให้ใสซื่นหอดมืออื่นหน้าก็ต้องเป็นสงฆ์ไปถือศีลดำรงคล้องพุทธศาสตร์สิไปนอกอาวาสคนฟังสงสารเพราะฉะนั้นแล้วพ่อนาคแม่นาคเอ๋ยให้เจ้าใจห่าวหานยาเวยาแวเจนนภาพร้อมทั้งคุณพ่อแม่สิขอเอิ่นควร เสริญ ลาวามาเยอะควันเอ๋ ละว่ามาเด้อขวัญเอ๋ยขวัญเจ้าไปเที่ยวน้ำวังเลิกน้ำป่าขวัญเจ้าไปเที่ยวนาอยู่น้ำป่าน้ำเขาขวัญเจ้าหรือไปเนาส้มสอนสาวงามงามน้อยอ่อนขวัญเจ้าไปอยู่บ่อนหนแห่งทางใดมาเฮียนเอาพระวินัยซองโสดาแกงให้ได้แกงหัวคอศาสนาสอนสั่ง เด้อนาคเด้อ มาชัยเตพลังใจจะวังคลาชัยยมหามงคุณให้มาคุณแจเจ้าความเศร้า อย่า ได้มี วาสีสีชัยยาสิทธิสวัสดีโยนโยดขอให้โหดให้ไหม อันตรายร้ายอย่าได้ไกลเข้ามาไกลสรุปความเธอนี้ได้ให้มีแต่ความสุขเด้อนาคเด้อ อันตรายพ้อยภัยอย่าได้ไกลเข้ามาไกลอายุนั้นให้เจ้ายืนยาวมันพันปีอย่าได้ขาด70 ปีอย่าได้เท่า90 ปีอย่าได้แก่ชราสัพพะกำลังจงเต็มดีทุกเมื่อให้สดใสเด้อทุกเมื่อปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้เด้อสิ่งนั้น ให้สมแม่ แม่ลาดังไม้เอ้ย น้อง อันนี้มันเอิ้นควรเสริมบัดนี้บวชจังซี่บวชเพื่อต่อบุญแท่นคุณพ่อแม่อานิสงส์เพื่อแผ่ไปหาญาติผู้ตาย อันบอกเรื่องความลมความตายของเฮามากอีเมียตายเบิดสู่คนแต่บ่ได้ตายกันพร้อมกันเบิดสู่คนแล้วตั้งแต่บุญไผบุญมั่นแล้วแต่ไผสิตายซาตายไว้ผู้ลังคนเกิดมาใหม่ๆก็ตายเท่าก็ตายตั้งแต่วางอาทิตย์บางกรหันหรือมันสองสามมือไปนี่เครื่องบินอยู่เมืองนอกพุ่นน่ะอุ้ยตายไปร้อยกว่าชีวิตผู้ฉะนั้นแล้วบ่ว่าได้ไผเกิดไม่ตายรุ่นกะเมียนมีผู้ลังคนเกิดรุ่นตายก่อนกะว่าได้เพราะฉะนั้นแล้วเพิ่นจังว่าสังขารเนาะแม่เนาะเพิ่นจังว่าอุปัทวายธรรมมีโนคันเกิดขึ้นแล้วย่อมมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปุชิตวาอุปชิตวานิรุสันติคันเกิดขึ้นแล้วย่อมหายไปเตสังวูปสมโมสุโขความสงบระงับสังขารทั้งหลายนั่นคือความสุขอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นแล้วคนเฮาเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นธรรมดาดอกเนาะแม่เนาะเตรียมพระเขาไว้เด้อพ่อเด้อ เพิ่นจังว่าการเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นธรรมดา แล้วเป็นธรรมดาของคนเนาะแม่เกิดมาแล้วมีแก่มีเจ็บมีตายชีพต้องแตกสลายเพ่พังมางหมุนกลายเป็นดินเป็นฝุ่นสิ้นชีพดับขันตายไปแล้วจักสิไปใส่กันวิญญาณลอยลองบุญสิพาขึ้นสวรรค์ หรือว่ากรรมสิน้ำจองสู่เมืองระบายแล้วถ้าบุญไปหลายเว้นนำกรรมแจงบาปกับบุญนี่เพิ่นแบ่งให้ไปคนทาง กฎแห่งกรรมเพิ่นว่างทางดีทางซัวผู้ใดเหตุไปทัวบาปลื่นบุญธรรมก็ต้องไปใส่กรรมเมืองยมราชแล้วจังสีกับชาติไปเกิดไปขานไปทำบุญสุนทานศีลธรรมนำส่งผู้ใดทำบุญหลายบุญนี่ละสิส่งขึ้นสู่เมืองสวรรค์เด้อแม่เด้อเด้อพ่อเด้อผู้ใดทำกรรมหลายกรรมนี่ละสิส่งไปให้พระญาย่อมไม่เขาต้มเขาห่มตัดตีนซีนคอเอาไปถิ่มลงบ่อน้ำหอนท้องแดงบ่จักหอกจักแท่งเขาเหล่าเขาทังเพราะฉะนั้นแล้วพุทธองค์เพิ่นจังสั่งสัตว์โลกโลกีให้สร้างแต่ความดีคุณงามตามส่วนยาสิฆ่าตั้งแต่มวลนำอวิชชาอย่าโลภโมโลภาจนเกินขอบเขตลดตัณหาลดกิเลสในจิตในใจตัณหานี่คือไฟล้นเฮาเผาจีด ซุ่มขันหาธาตุสี่ล้วนแต่อานิจจังบ่มีหยังจีรังเป็นของบ่แน่มีแต่ทางสิแปรปิ่นเปลี่ยนเวียนไปไผสีซ่าสีไว้สักวันก็ต้องพอเพราะฉะนั้นแล้วพุทธองค์เพิ่นจึงบอกให้เฮาก่อให้สร้างแต่ความดีให้สร้างบุญบารมีการทานการทอดท่านได้เบิดตลอดของอยู่ของกินขจัดพวกมลทินในใจให้จางให้มันใสสว่างล้างโมตัณหาขจัดมวลอวิชชาความหลงความอยากท่านของกินใส่ปากผ่าหนุ่งแพร่พันการท่านนี่สำคัญคือบุญเฮาก่อมีสองหมวดเด้อพอหมวดหมู่การท่านคือหนึ่งอมิสทานท่านของที่ต้องการทางกายภายนอกจังท่านเงินบางหันเพิ่นก็เอิ้นว่าท่านอมิสทานท่านของที่ต้องการทางกายภายนอกสองคือธรรมทานธรรมทานเพิ่นบอกเป็นของเพิงทางใจท่านควบคู่กันไปเนื่องเนื่องยาขาดใจสิใสสะอาดมีสีมีวันในโลกปัจจุบันจิตใจใสซื่นแม้นตายไปโลกอื่นกับบ่เสื่อมบ่สูญ อานิสงส์ของบุญสุนทานนำต่อเพราะฉะนั้นแล้วเพิ่นจังบอกให้เฮาให้สร้างก่อตั้งแต่ความดีเด้ออีเมียเด้อ ผู้ลังคนเพิ่นก็สร้างความชั่วเด้ไปหาเล่นลูกผัวเขาเมียเขาเล่น ลูกผัวเขาก็บ่พ่อได้พวกลังคนเล่นสู้จังสิก็มีแล้วแต่ผู้ชายผู้หญิงอันนี้ทำบาปทำกรรมเพิ่นว่าอย่าสว่าบุญบ่มีบาปบ่มีนะแม่เด้อ สมัยซุมื้อนี้บาปนี่บ่แม่นว่าสิใต้กระบอกน้ำกลนจรวดอีแม่มันชี้จรวดน้ำกลน เพราะฉะนั้นแล้วเพิ่นจังบอกให้สร้างก่อตั้งแต่ความดีความงามคือจังมื้อนี้เจ้าภาพเพิ่นสร้างน้ำทำบุญคือบุญบวชน้อยแม่เนาะ เอา บัดนี้เรื่องการตายของอีแม่เฮา เอาผ้าขาวขึ้นมาในเด้อพ่อเด้อแจมหน้าผ้าเสิเอิญวิญญาณมารับเอากองบุญให้แล้วไป ฉากไปเลยหรือว่าเตรียมบ้านได้แล้วคันว่าท่านแล้วฟังลำเพิ่นสะกอนอาจารย์เฮาขันรายการเอาเตรียมผ้าขาวเด้อพ่อเด้อพ่อกันหาแจมหน้าผ้าสิเอิญเอาดวงวิญญาณของอีเมบัวของเฮามารับเอากองบุญนะคะมาฟังลำเพิ่นสะก่อนว่าจังไดเนาะมักแนวใดขอกันขึ้นมาบอกได้เด้อค่ะ สาวสวนแตงจะสั่นตัวโอ้ขอบคุณค่ะแฟนคลับสาวสวนแตงเนาะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ100 บาทขึ้นไป100 ล้านคุณเด้อคุณพี่เด้อเมียหลวงให้ได้เป็นร้อยเมียน้อยให้ได้เป็นพัน จากน้อยแจ่มนภาจึงสวยพรให้เพิ่นอีกให้ถือกันจักร้อยล้านพันล้านบ่ได้ง่ายเด้อ ก่อนสิฟังสาวสวนแตงสะอื้นมาฟังสาวติ๋มยิ้มหวานซะก่อนนะคะจังต่อด้วยสาวสวนแตงสะอื้นนะคะ หักน้องเขายังบ้องกัญชาสวนตัว พอ ตะเลียวเห็นหน้า อย่าทำตามา ใส ขั้นสนใจระยิ้มติมลายาสุมือ ละยิ้มเบาหวานอย่าเบาพื้นเดี๋ยวติมมือนข้างลม ละอายแล้วชมสาวติ๋ม สิอิ่มพอ ย้ำเห็น ยิ้ม อ้าว ยาวพี่น้องลำเพลินเก่าๆนะคะ ลำกลอนประยุกต์มีลำเพลินลำเดินลำเตยพี่น้องมักแนวใดขอกันขึ้นมานะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับแฟนสามพลังสาวสาวสวนแตงสะอื้น โอ้ยเดี๋ยวจะให้เหลียวเห็นนางขาวมาเป็นแบนเหลียวเห็นหน้าขาวมาเป็นแบนหรือเป็นแฟนเต็มบ่อหรือสู้ผู้ใดทรงยิ้มให้ยิ้มน้อยยามยามบ่ได้เป็นคนงามสำสาวชาวบ้านหวานไว้หวานได้อย่าหวานคำห่างคันเสียวเงินบ้างให้ไปกลางของเสด็จใจเอ่ยติ๋มบ่ค่อยติ๋มส่วนไปส่วนละแบ่งแสนสาวเป็นละสาวแต่งยิ้มหวานสาวเป็นละสาวแต่งยิ้มหวานไปให้ละพี่จำสาวบ้านนั่นเลยพี่จ๋าอย่ามาตีกันเลยพี่จ๋าอย่ามาตีกันเลยอย่ามาเย้ยเย้ยเหม่อเย้ยยิ้มเย้ยยวนคุณค่าคุณค่าคุณค่าคุณอย่าหน้าด้านบอนสงสัยจะเห็นใจมาก่อนจึงกลับไปนอนละกอดหมอนคุณไว้กลับไปนอนกอดหมอนคุณไว้สงสัยอายเพื่อนเราไปยิ้มบนสงสัยอายเพื่อนเราไปยิ้มบนนะมานอนเห็นหน้าของติ๋มขอแต่ยิ้มนิดหน่อยย้ำเห็นบ่ได้เป็น เห็นแต่ยองผู้สาวห้องมาไปแต่สาวนอกสาวไหนสงสัยไปเที่ยวมาเห็นแต่หน้าสิมาก็ให้ยิ้มนายเห็นแต่หน้าสิมาก็ให้ยิ้ นายน้องบ่ขายดอกยิ้มมาแพงไว้ผู้เดียว พี่เกี่ยวไม่ละหน้าของตีจะซื้ออะไรกินมือหวานเย็นหลอกลวงเด็กน้อยนั้นจะขอให้ติดห่วงเด็กน้อยนั้นจะขอให้ติดห่วงถึงหวานช้ำตัวกลัวเป็นดวงพักใจ ยิ้มอยากจะยิ้มให้ใครอย่าได้มาห้ามปรามยิ้มเลยผมบอกแล้วผมมาข้ามยังเธอจะเด็ดไปแต่ก็ลงเลยกันชาไม่น้องเอาของฝากตอนไม่น้องเอาของฝากตอนน้องมาขอรับไว้ถึงไอ้บ่เอาคุกเข่ากราบลงสาบานต่อหน้าสุสานในสาบานเจ้าพ่อพี่ป่ารู้ว่าสะพอถ้าพี่หักคอหลอกล้อพี่ว่า ใจจางไปเป็นสักขี ทุกปีบอกกล่าวใจว่า แห่งกล้าสาบานต่อหน้าฟังคำสัญญาให้ป่าป่าลงตัวพ่อเพียงหนังยายฝ่าลงทันตายย้อนฝ่าหอนเสด็จไอ้ตายน้ำหน้าตรงกวงยังสิได้เห็นกินน้อยเอ้ยน้อยน้อยไอ้น้อยเจ้าผู้น้อยจริงตีนน้อยจริงตีนขันพ้นดินเต้ากินเสียซิมของหวานก่อนงานก็ยังได้ก่อนงานก็ยังได้ ฟังเลยหันเพิ่นมาหาย100 บาท ขอสาวสวนแตงสะอื้นมาฟังสาวสวนแตงสะอื้นนะคะของแจ่มนภา โอ้ยได้ใช้ริมฝั่งเสียยังมีสวนแตงห่างผูกเป็นแถวเป็นทางอยู่สองข้างมาฝั่งอาศัยฟังแม่น้ำสีสมหกันแต่ก่อนนั้นหลังนี้หนุ่มสวนแตงเคยมาหากำแพงเตือนกันแลกเสาสวนแตงห้องสองอยู่หนุ่มกันกาบแตงกำลังเครื่องงามออกช่อย้อนหอยดูดังรักนี่ด้วยกำลังระดมจอจุดสิ่งที่มันทำแม่น้องมีปลื้มมาสมเพศตัวหลายใดมายืนค่อยใจอยู่สวนแตงนี้ก่อนเคยมีใช่มาหดแตงช่วยบ่หวังอารมหวังรวยหวังได้เป็นผู้นี้คือคำปากสื่อจาเบาสุวรรณบัดนี้นั้นบอกคือเก่าหรือใดบัดนี้นั้นบอกคือเก่าหรือใดจังมาหวนอะไรห่วงสวนแตงอาย อาศัยฟังกีนี้เนาะอาศัยฟังกีนี้เนาะก็ได้หยอกล้อกันเล่นทุกวัน หลังร้อนเห็นหน้ากันจะสวนแตงแห่งนั้นเคยพบกันประจำ นั่งจะลมชมวิวแล้วมองดูทิวแมกไม้เลี้ยงลำ อีกาตัวดำมันบินลงต่ำหาเหยื่อเป็นฝูงที่ยังเปรียบกานกยุงเปรียบเหมือนคนกรุงต่างคนบ้านนากาคือน้องหงฟ้องคือเพิ่งกาคือน้องหงฟ้องคือเพิ่งสิ่งที่มันเฮายังตัวอายอันนั้นแต่งหัวกลางอยู่นางห่วงคนรักหนักคือแต่งเขาเพื่อพวงอะไรข้างยินมองทางว่าสิเห็นไหมหนักแล้วมองไปมองมาเห็นแต่หน้าสุขเดินตำนิ่มปังน้ำต่างมองนักไก่ หากมันละเป็นเหมือนคนว่า หากมันเป็นเหมือนคนว่าเขาลือเขาสาบ้านอยู่สวนแตงแต่เป็นลูกให้รักยาแดงและมีแต่แฟนละเป็นผู้จัดการเขาลือกันจนเสียงแส่ฉันไม่เคยแคร์คำคนกล่าวขานหรือเป็นราชาละคนวิจารณ์ลงสวนแต่งล้านและลืมบ้านคนจนป่านนี้เห็นละมีได้ข่าวจนป่านนี้เห็นละมีได้ข่าวไปแต่ยิงดาวกลาง ฝันได้เรื่องหนาคอยห่วงมาน้อยเสมอดังชีวิตแต่ว่าจิตใจชายของอ่อนนะตอนนี้บางทีปีนี้เงียบเหงาสนใจก็เศร้าเท่าแห้งอยู่ลงไม่มาถึงนาล่างทางลงเขาข้าวไม่ส่งมาเป็นแรงใจ หากแฟนหนุ่มใจดีก็ให้ตัวพี่มีดีเรื่อยไปหากโชคร้ายวันใดสาวสนแต่ยังได้ตอนรับเสมอขอเพียงได้พบได้เจอจะสละแตงเธอที่เก่าเหมือนเดิมพอแต่งเริ่มเท้าเครือออกเมยพอแต่งเริ่มเท้าเครือออกเมยรักมนุษย์ลงสู่เมยรวยรวมหนังแตงชายเอ้ยชายเจ้าสะลึงละแข่งได้องุ่นละพ่อจากไปด้านแสงน้ำปล่อยสนละแตงห่างปล่อยสนละแตงห่าง โอ้ยอ่อนซ่อนผู้บ่าวอยู่หน้าห้าง ผู้สาวน้อยหน่อยยังว่าสู่เขาได้เจเด้อ
เล่าสู่ว่าได้เสียจังได
อันนี้เขาจะเอิ้นว่าคนบ่ยานเมียหุ่นเสียขาวขาวฟอนอยู่หุ่น เสียดำดำกับอันนั้น
ว่าย่านเมียคือกัน
นี่เขาเอิ้นคนบ่ยานเมียนี่ฟอนลงไปรวดเนี้ยไอ้
ใส่ผู้ย่านเมีย ใส่ผู้ย่านเมีย
ผู้ยานเมียนั่งอยู่ทั้งโต๊ะหุ่นบ่กล้ามาฟอน มาฟังต่อนะคะหักนอกให้ลืมบอกกัญชานะคะเป็นชุดเก่าๆนะคะ โอ้ยได้ใจฟังได้เจ้าผู้ชายเมาเสียท่ากินกัญชาสุมือตาสั่นตำลง ผมนางยิ้มพอเจ้ายิ้มกัญชาให้พี่ซ้ำกินสาบ่แม่นเอาดีแก่กินหลายแย่เสียคนพาทากินหลายแย่เสียคนพาทาสติคือจังบ้าอางานบ้านบ่ทำรัดบอกซ้ำให้เป็นห่วงความตายผิดกฎหมายสะพนบอกว่าดีแท้หาทางแก่อย่าหลวมตัวมาใส่หาทางแก่อย่าหลวมตัวมาใส่ว่ามีผลซอยใดยามเข้าบ่อนคามน้องห้ามเดี๋ยวความจริงใจถ้าจะรักน้องไปอย่าถึงกระบองกัญชานักเลงกินชาไม่ได้นักเลงกินชาไม่ได้ฉันขอเตือนไว้ว่าอย่ามารักฉันรักฉันแล้วเลิกกันเลิกกันอะไรรักฉันแล้วเลิกกันเลิกกันให้มันเหมือนฝันเลิกกันอย่างดีเชิญคุณพี่เบี้ยวซาเป็นใหญ่เชิญคุณพี่เบี้ยวซาเป็นใหญ่เชิญพี่ไปกอดบ้างอย่าหวังได้เสือเมียบังไม่เฮียละไม่ไพ่แต่คุณเอาชากินเป็นพันน้ำกินคนเป็นน้อยเอากลับก่อนให้เจียงซาถึงก่อนเอากลับก่อนให้เจียงซาถึงก่อนน้ำจิพอนแต่บังหนังบ่อลอนาฝนจากฟ้านำเล่นเดินหกตกพยายามทำหน้าสีบ่อท่านฝนฟ้าสาพาสินลืมหน้าลืมให้ได้สิท่านปากทองขอร้องพี่กาบอกกัญชาหมาสู่หมาเมาเทวดาสู่เข้าคนเมาเหมือนกันฝันไปเรื่อยกะละช้าพาเปิ้นฝันไปเรื่อยกะละช้าพาเปิ้นหัวใจเพลินฝืนเอื่อยงานบ้านบ่เอาของเมาทุกสิ่งทุกอย่างจงจำไว้บ้างของผิดกฎหมายขอร้องบอกให้พี่ทำลายขอร้องบอกให้พี่ทำลายกินแล้วหมอไม้เสียผู้เสียคนอดทนไได้ลืมซากับบ่ว่าอดทนได้ลืมซากับบ่ว่าให้ตายหาผู้เหล่าไปเว้าสู่ขอแต่รอตามใจทุกอย่างจนก็ใช่ก็ถือว่าบุญญาขอร้องแต่อย่ากินกัญชา ขอร้องแต่อย่ากินกัญชาเมื่อถึงวันนี้ว่าจะสดใสใจนางทางมันคงจางลงไอ้สู่โลกของเฮาสู่มือไผซาบ่ทันบ้านเพิ่นละเฝ้าตื่นตาบ้านเพิ่นนั่นละเฝ้าตื่นละเพิ่นตาโตละเมาน้ำซาบ้านไห้น้ำแก่ตาเอ๋ยมันแย่ เอาเจ้าภาพเพิ่นเตรียมพร้อมแล้วเอาลงไล่เต้ยกันแล้วกันนะคะ เอาสายตาภาษารักนะคะฝากพี่ตอนน้องเฮา ขอบคุณเด้อผู้บ่าวบยันเมีย เอาสู่เขาสู่เขาเจ้ เจ้ข่อยไปใส่เนาะหางเครื่องข่อย
อย่าสะคิดว่าสิสู่หมู่ผู้ชายเถอะ
อาสายตาภาษารักนะคะ หาหมองลงเจ้าภาพสะก่อน ลงไล่เต้ยนะคะอาจารย์ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเอาจะไอ้หมอแคน ไปรับติปรางวัลคุณละ20 บาทขึ้นไป60 ล้านเหมือนเดิม สายตาก็พี่นั้นหวานสายตาก็พี่นั้นหวานเหมือนน้ำตาลกับน้ำอ้อยทำชะมดชะมอยจะลอยในสายตา เป็นภาษาพี่มองมาน้องมอง สายตาเจอกันที่ไรอ่อนไหวหลงพลันโลกก็มี เพียงเดียวสายตาไม่ได้เอ่ยคำถาม ใจน้องรามเหมือนน้ำมันเป็นภาษาใจ บอกไม่ตรี เสียวนาทีจิตไปฝันละเมอเอาเธอก็มีสาร ทำสวงให้น้องฮัก ตาที่มีละเมอน้องมันไปน้องก็ให้มาตั้งแต่วันเหมือนดังสายตาพี่มองกลางไม่แฝงซ้อนเสน่ห์ที่ตาพอจึงยิ้มมายิ้มมาพอจึงยิ้มมายิ้มมามันวันราอย่าบอกนะหัวใจน้องนี้แสนทรมาน ตามองกันสายตาก็จ้องมองกันชักวันละในหัวใจ ตาหลอกมองไม่ลงถ้ามองไม่อยู่ใกล้ๆตาภาษาใจนั่นไงมันบอกในตา ต้องเสียว่าสายตาเสียดา ไม่พาใจหญิงนอนคนพบ คนพ่อตาเจ้าชู้คิดแล้วให้น้องคิดนำหยุดเธอสร้างเวรสร้างกรรมชอบชู้มาแล้วมากมายแต่น้องเมตตาพี่ชายบ่ต้องกังวลและจะไว้ มันดังมนต์สิงมันโดนใจ อะไรใหญ่ดีเมื่อพี่ส่งสายตาแอบไปคิดเห็นหน้าเมื่อเวลาเข้านอนหลับยังฝันเห็นลาสายตาพี่ คิดมาขวัญอ่อนเวลานอนฝันไป ลับไหลในสายตาอายลับไหลในสายตาอายยิ่งวอนน้องอยู่นี่นะ ยิ่งวอนน้องอยู่นี่นะฟังเสียงจากคำไปบอกว่าหักน้อง อยู่บ่เป็นเรื่องสายตาพาใจเราภาษาหัวใจสายตาฟอ สายตาฟอ ขอบคุณค่ะ มือกองค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ ให้มือกองค่ะให้มือกองค่ะ ขอบคุณค่ะ อะตบมือสวดสวดนะโมโตเชิญเจ้าภาพมาทั้งเวทีได้บัดนี้เด้อ เชิญเจ้าภาพมาถึงเวทีนะคะ มาลำส่งดวงวิญญาณส่วนตัว เอิ้นดวงวิญญาณตัว เอิ้นดวงวิญญาณมารับเอากองบุญนะคะ เอาศาสตร์มานำได้แม่เด้อ อันพักผ่อนหย่อนขาสะก่อนเด้อพอเข้าบักยี่ อยู่ทางตารางพุ่นน่ะ พอเข้าบักเติง พักผ่อนหย่อนขาก่อนเด้อเหือพะนามา อ่อนซ่อนน้องหูดีนะพอเข้าบักเติงนี่ หนาวอยู่บ่ตัวข่อยคือฮ้อนแท้ หมอลำหน้าผากหมอลำสมานเขาว่ามันฝนตกใส่โอโลด มู่เจ้าพันว่าหนาวพันว่า
เจ้าบ่หูจักที่คอยอวยไปทางหนาเจ้าน้ำลายเจ้าฟงใส่คอย
โอ้ยอ่อนซ่อนเนาะ คุณแม่บัวนะคะ คุณแม่บัวบุตรสอนผู้วายชนนะคะ แจ่มนภาก็เลยสิเอิญเอาดวงวิญญาณ อันเอาเงินใส่น้ำในเด้อเจ้าภาพเด้อเพื่อจะไปให้อีแม่บัวเฮาหมอลำบ่เอาเงินเด้อหมอลำก็สิทำบุญน้ำอีแม่บัวเฮานำตัว หาเงินทำบุญด้วยแม่เฮานะคะ สาธุอันดอกไม้มาน้ำคูหนึ่งเด้อย่าอายเด้อ อันดอกไม้คูหนึ่งเอาจาน เอาเทียนมาดอกหนึ่งสาธุนั่นอ่ะ เอาจานเอาจานเอาจานก็มาใส่อันหนึงส่วนตัว นั่งนั่งนั่ง เอาจานขึ้นมาใบหนึ่ง กับดอกไม้คู่หนึ่งส่วนตัว ให้อาจารย์มาสักก่อนนั่งเลยนะคะนั่งเลยนะคะเจ้าภาพนะเอาใส่ โอ้มีขันก็ได้เอาจานก็ได้คือกันใส่ขันแล้วก็ดีคือนั่นนี่ดอกเทียนก็มีดอกไม้ก็มีแล้วนะคะ เอาใส่แน่นก็ดีจ้า เอาพี่หมอแคนเฮาเจ้าภาพเฮาจุดธูปกับเทียนนะคะ เจ้าภาพจุดนะคะ จุดธูปกับเทียนอย่างละหนึ่งดอกนะคะ น้ำเปิดน้ำได้ไหม เปิดน้ำ อ๋อเอาข้าวสุกมา ข้าวสารบ่เอาคนกินบ่ได้ บอกโอ้ ว่าสันดอกกะตี ว่างเดี๋ยวใส่ยาใส่ขันนะคะเอาเงินใส่จานก็ได้ เอายาใส่นี่ก็ได้เพราะเป็นอย่างนะคะ เอานั่งเลยนะคะ พี่น้องอย่ามาทำบุญนะมีแม่บัวเฮาเด้อมาทำใดนะคะ5 บาท 10 บาทนะคะ